สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าวนี้จะเป็นในส่วนของการสรุปข่าวสารการย้ายทีมของทางสโมสรอาร์เซนอล โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าอยู่ในช่วงของการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 นะแต่ข่าวสารในการย้ายทีมของทางสโมสรอาร์เซนอลก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมีข่าวล่าสุดนะครับกับนักเตะวัย 26 ปีทีมชาติบราซิลนะครับอย่างบรูโน่ กิมาไรส์ของทางสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด โดยมีรายงานข่าวนะครับว่าทางสโมสรอาร์เซนอลก็ยังคงสนใจนักเตะวัย 26 ปีรายนี้นะครับในการดึงเข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง ในแผงกองกลางนะครับในกรณีที่โทมัส ปาเต้นะครับตัดสินใจย้ายออกจากทางสโมสรอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์ โดยนักเตะนะครับอย่างโทมัส ปาเต้เหลือสัญญาเพียงแค่ 12 เดือนกับทางสโมสรอาร์เซนอลเท่านั้นและมีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงนะครับที่ทางนักเตะจะตัดสินใจนะครับย้ายออกจากสโมสร โดยกิมาไรนะครับในฤดูกาลนี้สามารถสร้างผลงานให้กับทางสโมสรนิวคาสเซิลได้ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับในการลงสนามในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไปทั้งสิ้นนะครับ 37 นัดทำได้ถึง 7 ประตูกับ 8 แอสซิสต์นะครับในการลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมา และด้วยสถานการณ์ของทางสโมสรนิวคาสเซิลนะครับที่อาจจะต้องจำใจในการปล่อยตัวนักเตะคนสำคัญบางรายนะครับในการระดมทุนในการหลีกเลี่ยงนะครับกฎ Financial Fair Play นะครับและก็บรูโน่ กิมาไรเองนะครับก็เป็นหนึ่ง ในเป้าหมายที่พวกเขานะครับจะตัดสินใจในการปล่อยตัว แต่ด้วยสถานการณ์นะครับของสโมสรอาร์เซนอลนะครับที่อาจจะต้องตัดสินใจในการดึงในตำแหน่งกองหน้านะครับเป็นตำแหน่งอันดับหนึ่งนะครับและด้วยค่าตัวของนักเตะเองนะครับที่มีการคาดการณ์นะครับว่าค่าตัวจะไม่ต่ำกว่า 80 นะครับถึง 100 ล้านปอนด์ก็น่าจะเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับที่ทำให้นักเตะดาวดังนะครับวัย 26 ปีรายนี้นะครับค่อนข้างจะมีโอกาสน้อยนะครับในการย้ายมาอยู่กับทางสโมสรอาร์เซนอล ข่าวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับของสโมสรอาร์เซนอลนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะเพื่อนร่วมลีกนะครับอย่างจูเลียนนะครับอาวาเรสของทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โดยอาวาเรสนะครับในการนี้นะครับลงสนามในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไปทั้งสิ้นนะครับ36 นัดทำได้ถึง 11 ประตูกับ 9 แอสซิสต์นะครับถึงแม้ก็ยังคงเป็นนักเตะในตัวเลือกอันดับ2นะครับรองจากแฮร์ริงฮาแลนด์นะครับกองหน้าตัวสำคัญของทางสโมสรนะครับแต่ทางนักเตะเองก็สามารถใช้โอกาสในการลงสนามนะครับได้ค่อนข้างจะไม่เปลืองนะครับในการทำประตูโดยมีรายงานข่าวนะครับว่านักเตะก็ไม่ปิดโอกาสนะครับในการออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปยังสโมสรที่ได้รับโอกาสลงสนามมากกว่าโดยล่าสุดนะครับก็มีสโมสรอย่างเชลซีและก็สโมสรอาร์เซนอลนะครับมีข่าวเชื่อมโยงนะครับในการดึงตัวนักเตะ รายนี้นะครับเข้าไปเสริมทัพ โดยทางสื่อนะครับได้มีการวิเคราะห์นะครับว่าการที่จูเลียน อัลวาเรสนะครับจะย้ายเข้ามาในสโมสรอาร์เซนอลค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะครับเนื่องจากทางสโมสรอาร์เซนอลถือเป็นคู่แข่งสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในการลุ้นแชมป์โดยถ้าเกิดว่ามีการนะครับโยกย้ายของนักเตะรายนี้นะครับน่าจะเป็นสโมสรนอกลีกมากกว่านะครับโดยมีการประเมินว่านักเตะรายนี้นะครับน่าจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 85 นะครับถึง 100 ล้านปอนด์นะครับในการย้ายทีมในครั้งต่อไป ก็จบลงแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ